สวัสดีจ้า กลับมาเจอกับ Madame Tulip นะคะ วันนี้จะมาพาห่อลุมเปียก็คือปอเปี๊ยะบ้านเรานี่เอง ไส้ ผัดเอาไว้เรียบร้อยแล้ว วันนี้ผัดไส้ไก่ ก็เลยจะมาห่อไปด้วยคุยไปด้วย อันนี้แผ่นลุมเปีย นะ หนึ่งห่อมีสี่สิบชิ้นนะคะ เพราะว่า ผัดเองก็คือเราก็ชอบรสชาติตามเราชอบเนาะ ใส่ไก่เยอะๆ ใส่ผัก ผัดง่ายๆ ดูใน YouTube ก็มีวุ้นเส้นนะคะ ไส้ มีวุ้นเส้น มีแครอท กะหล่ำปี แล้วก็เนื้อไก่สับ ค่ะ ก็ปรุงซอสด้วยหอยนางรม ซอส ซีอิ๊วขาว น้ำ น้ำตาล เกลือ พริกไทย แล้วก็รสดีนะคะ เราก็ใส่ ปรุงรสไปตามใจชอบ ก็เหมือนกับเรา ทำอาหารกับในครัวปกติ อันนี้คือแผ่นลุมเปียนะคะ บ้านเราน่าจะหาซื้อง่าย นะ ก็ตัก ไส้นี่ก็คือ ผัดเสร็จแล้วก็ต้องปล่อยเอาไว้ให้เย็น พอเย็นแล้วเราจึงจะมาห่อ ก็ใส่ไปตามขนาดที่เราชอบอะค่ะ ก็ห่อไป ตอนห่อนี่ก็คือ ให้มันแน่นๆหน่อยนะคะ เพราะว่า เวลาเราทอดมัน จะได้ไม่แตก มันก็จะได้เป็นม้วนอยู่เหมือนเดิม นะ ก็นำ ทาบางคนก็ใช้ไข่ บางคนก็ใช้แป้ง ใส่น้ำค่ะ แต่ของเราใช้น้ำเปล่าเนี่ยค่ะ นี่ ออกมาประมาณนี้ ก็คือจะห่อแล้วก็เก็บเอาไว้ทาน วันไหนที่อยากทานก็ออกมาทอดได้ค่ะ ทำเสร็จก็ไปแช่ไว้ในช่องฟรีซ ทำครั้งหนึ่งก็จะ ได้ทานได้ ประมาณสามสี่ สามสี่ครั้ง มาทอด พยายามอย่าให้แป้งมันแห้งนะคะ ต้องให้แป้งแผ่นแป้งมันคือให้มันมีความเย็นตลอด ถ้าเกิดแห้งแล้วเวลาเราไปทอดแล้วมันจะ กระด้างอะ เมื่อกี้เพิ่งกลับมาจากร้าน ไทยเอเชียช็อป ไปเจอเพื่อนคนไทย ไปเจอเพื่อนคนไทยที่ร้านหนึ่งคน ซึ่งเราต้องการซื้อแป้งสาลี แต่ทีเนี้ยถามถามคุยกับเจ้าของร้านคุยกันไม่รู้เรื่อง เพราะว่าเราก็พูดภาษาดัตช์ยังไม่ได้เนาะ บังเอิญก็มีคนไทยอยู่ในร้านหนึ่งคน อาม่าก็เลยเรียกคนผู้หญิงคนนั้นมาช่วยบอกว่าเนี่ยเขาต้องการอะไรเนี่ยเราเลยบอกว่าต้องการแป้งสาลี ก็เลยรู้จักเพื่อนคนไทยในเมืองหนึ่งคนเขามาอยู่นานแล้วล่ะ เป็นเจ้าของร้านมัสซาจร้านนวด เขาก็ชวนเราไปทำงาน ถามว่าไปทำงานกับฉันไหม เราก็ไม่กล้าบอกเนาะว่าแฟนไม่ให้ไปทำร้านนวด เราก็เลยบอกว่า อ๋อ เดี๋ยววันหลังว่างๆ เดี๋ยวฉันจะแวะไปเล่นนะ ร้านอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย เขาก็ให้นามบัตรเรามา ซึ่งไม่ไกล ไม่ไกลจากบ้านมาก ก็เลยได้เพื่อนคนไทยเพิ่มหนึ่งคน อาม่าขายของอยู่ที่ร้านเอไทยเอเชียช็อปอะค่ะ แกใจดี เวลาไปซื้อของบางครั้งแกก็ให้ขนมฟรีมั่ง ให้ไวน์มาจากเมืองจีนมั่งเนี่ยค่ะ คุยพอได้พอได้ฝึกภาษาดัตช์กับแก ก็คุยมั่ง แกก็รู้เรื่องแล้วมั่ง ไม่รู้เรื่องมั่ง เราก็พูดทั้งดัตช์ทั้งภาษาอังกฤษ แต่แกก็เข้าใจ แกก็ถามสารทุกข์สุขดิบเราดี เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสไปซื้อของเดี๋ยวจะขอ ขออาม่าถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ ว่าในร้านเขาเป็นแบบไหน ก็คือของในร้านก็คือส่วนมากก็จะมาจากเมืองไทยทั้งนั้นนะ มาจากเมืองจีนก็มีแต่ก็คือน้อย แต่ส่วนมากจากที่ดูแล้วมาจากไทยเยอะ เพราะปกติแล้วเอเชียช็อปก็คือจะมาจาก เอเชีย เกือบเกือบทุกประเทศ แต่ร้านนี้เห็นจะส่วนมากก็จะมีแต่ไทย ทุเรียนก็มี เห็นทุเรียนแล้วอยากกินมาก ยี่สิบกว่ายูโร พูเดียว พูเดียว ยี่สิบกว่ายูโรก็คือ เจ็ดร้อยกว่าบาท ก็เลยท่องเอาไว้ อดใจไว้ อดใจไว้ ซื้อของประมาณ ประมาณ ห้าหกรายการ หมดไปประมาณพันกว่าบาท สามสิบห้ายูโร แพง ซื้อฮานามิสองถุง ฮานามิถุงละหกสิบกว่าบาท หกสิบห้าบาท หนึ่ง หนึ่งยูโรแปดสิบห้าเซนต์ ไอซื้อปลาเนี่ยค่ะ ปลาเบนเทนน่ะ ถุงละยี่สิบบาทที่เป็นปลาบางๆปลาหวานน่ะ แล้วเสียบไม้อ่ะ ถุงละเก้าสิบบาท สองยูโรเท่าไหร่อ่ะ คือแบบโห ด้วยความเราอยากกินเนาะ อยู่ไกลบ้านก็อย่างนี้แหละ ไส้จะหมดละ ทำไส้ไม่เยอะ นี่ค่ะ ทำแล้วก็เพลิน ห่อ ห่อออกมาแล้วก็คือขนาดนะนี่แหละค่ะ ประมาณนี้พอทำได้เยอะ เราก็เอาไปใส่ถุง ใส่ถุงซิป แล้วก็ไปแช่ในช่องฟิตเพื่อนๆก็ลองทำกันดูนะ ไม่แพง คิดว่าทำที่ไทยซื้ออุปกรณ์แค่ร้อยกว่าบาท คิดว่า เพราะว่าของที่บ้านเราไม่แพง แล้วไม่ใช่ว่าเราทอดกินครั้งเดียว เราทำแล้วเราสามารถแช่ช่องฟิตเก็บเอาไว้กินได้หลายวันได้ คืออยู่ที่นี่นะคะ อยากกินอะไรคือต้องทำทานทานเองหมดทุกอย่าง ซื้อกินไม่ได้หรอกแพง เนาะ ก็พอคุยกัน ให้หายเหงา พอให้หายคิดถึง ว่างๆมีโอกาสเดี๋ยวทำคลิปใหม่ อีกนะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่รับชม กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า